สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เครื่องราง เขาควายเผือก แกะเป็นแพะ และวัว เขาควายดำ ของหลวงพ่อสิน วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง เกจิดังสายตะวันออก วัวธนูของท่าน จะมีจานยันอักขระตามตัว ตัวนี้วัวธนูแกะจากเขาควายดำ ส่วนแพะของท่าน แกะจากเขาควายเผือก สีน้ำผึ้ง หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ ท่านเป็นเกจิ ผู้สืบสายวิชาของหลวงปู่เพ่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่ และเรียนวิชาแพะจากหลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก และหลวงพ่อยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ในฐานะเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เหมือนกัน หลวงพ่อสิน ท่านปลุกเสกเครื่องรางไม่ว่าจะเป็นหนุมาน แพะ และควายธนูได้อย่างเข้มขลัง เด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมเป็นเลิศ เนื่องจากหลวงพ่อสิน ท่านได้เป็นศิษย์สืบสายวิชาของหลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก ที่สร้างแพะได้โด่งดังมาก อิทธิคุณของแพะมหาลาภหลวงพ่อ ตามตำราเขาว่า แพะหนึ่งตัวสามารถคุมฝูงตัวเมียได้20ตัว ดังนั้นจึงหมายความว่า ผู้บูชาแพะหลวงพ่อสิน จะต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้าม อีกทั้งยังดีในด้านเมตตาโภคทรัพย์ อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด โชคลาภเป็นมหาเศรษฐี ค้าขายดีนัก ส่วนวัวธนูของท่าน ก็เด่นทางด้าน กันเวทมนต์ สิ่งไม่ดี ป้องกันคุณไสย รวมถึงแกะจากเขาควายด้วย ส่วนเขาควายเผือก ถือเป็นของทนสิทธิ์และอาถรรพ์ เกจิอาจารย์ มักนำมาแกะเครื่องรางชนิดต่างๆ เช่นแพะหลวงพ่ออ่ำ แพะหลวงพ่อรัต ถือเป็นสุดยอดแห่งแพะในแผ่นดินสยาม เขาควายเผือกนั้น มีพุทธคุณครอบจักรวาล เด่นด้านคงกระพัน สามารถป้องกันศาสตราวุธได้มากมายหลายชนิด มีดไม้และของแหลม อีกกันเขี้ยวงาและสัตว์มีพิษได้ดี เด่นด้านแคล้วคลาดจากอันตราย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การถูกกระทำ แคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ว่าเรื่องของวิญญาณคุณไสย ภูตผีปีศาจ มนต์ดำ ลมเพลมพัด และดีด้านกลับร้ายเป็นดี ป้องกัน อย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งผ่านพิธีปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ดังแล้ว ก็จะมีพุทธคุณเพิ่มอย่างเหลือล้น นี่เฉพาะพุทธคุณของเขาควายเผือกอย่างเดียว เมื่อนำมาสร้างเครื่องรางปลุกเสกโดยหลวงพ่อสิน ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จะยิ่งเข้มขลังขึ้นมาก บูชาไว้ ปกป้องอันตรายได้ โดยเฉพาะคุณไสย ลมเพลมพัด มนต์ดำ การกระทำย่ำยีต่างๆ ส่วนวัวธนู นิยมบูชาไว้เฝ้าบ้าน เฝ้ารถ เปรียบเสมือนวัวจริง เพราะสร้างจากเขาควายเผือก และเขาควายดำ อุปเท่ห์เรื่องเมตตามหานิยมคล่องตัวการทำมาหากิน วันนี้ก็พามาชมเครื่องรางหลวงปู่สิน ทั้งวัวธนู และแพะเขาควายเผือกเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ